AI Big Data ระบบแนะนำ การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ การจัดการ Cyber Security การจัดการในตัวของ IoT ถ้าอยากรู้มาเรียนกับเรา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดปริญญาโทเทคโนโลยีดิจิทัล 2 กลุ่มวิชา กลุ่มวิชาแรกนะคะก็คือในส่วนของวิทยาการดิจิทัลนะคะ จะเน้นหนักไปทางด้านในส่วนของ Big Data การวิเคราะห์ในส่วนของข้อมูลขนาดใหญ่ จากนั้นนะคะนำข้อมูลที่วิเคราะห์ค่ะ ไปประยุกต์ใช้กับในส่วนของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะคะ อีกหนึ่งกลุ่มนะคะหนึ่งกลุ่มวิชาของเราก็คือในส่วนของกลุ่มวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัล ในกลุ่มนี้นะคะจะเรียนในส่วนของการจัดการไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Cyber Security นะคะ IoT นะคะ Cloud หรือ Network Automation นะคะวิชาที่เราเรียนนะคะเราเปิดให้ในส่วนของนักศึกษานะคะทำในส่วนของเลือกทำนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทยานิพนธ์หรือในส่วนของค้นคว้าอิสระนะคะเรามีอาจารย์ เรามีทีมคณาจารย์ซึ่งคอยดูแลนักศึกษาอย่างใกล้ชิดนะคะดังนั้นนะคะเชิญชวนเลยค่ะนะคะทุกๆท่านนะคะถ้าสนใจนะคะในส่วนของการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะคะมาเรียนนะคะ ในส่วนของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะ เทคโนโลยีดิจิทัลงั้นเรียนเชิญทุกๆท่านค่ะ